ไทยทรงดำ ไทยดำ ไทยซ่ง หรือว่าลาวซ่งเนี่ย เป็นกลุ่มชนชาติไตที่อพยพมาจาก สิบสอง จุไทยเมื่อ สองร้อย ปีก่อนค่ะ ชาวไทยทรงดำก็ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของตัวเองไว้ได้อย่างเหนียวแน่นเลยนะคะ ทั้งการแต่งกายแล้วก็ทรงผมค่ะ
ไทยทรงดำมาอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยที่แรกมาอยู่ที่ท่าแรงแล้วก็หนองปงอยู่ที่เพชรบุรีครับฉะนั้นจังหวัดเพชรบุรีจะเป็นที่แรกของลาวโซ่งในประเทศไทย เกียรติภูมิหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเป็นเกียรติภูมิที่ไทยทรงดำได้รับการแต่งตั้งจากพระเจ้าแผ่นดินในสมัยรัชกาลที่สี่และรัชกาลที่ห้าได้พระราชทานบรรดาศักดิ์เช่นหลวงชัยภักดีต่อมาลูกหลานก็ใช้นามสกุลชัยพักผ่องอีกตระกูลหนึ่งก็เป็นตระกูลของหลวงชัยสงครามต่อมาลูกหลานใช้นามสกุลยอดขันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะว่าลาวโซ่งกลุ่มเหล่านี้ มีความซื่อสัตย์ซื่อสัตย์และก็ซื่อสัตย์นี่คือเกียรติภูมิของลาวโซ่งที่สำคัญครับ
ที่บอกคนตายไปให้ใจได้พักได้ทักว่าโอ้ไปก็เริ่มมาเลย